นี่ค่ะ สุกอันขอนไม้เอาเข้าไปตำกล้องเจ้าของเนาะ คักกี่ดอกคอยก็ได้ แดงใจวายอยู่พุ่น จักแดงจักดำผสมกันพี่น้องค่ะ อ้าวเว้าหลายยายห้างเก็บต่อเลยจ้า อุ๊ยอันนี้อมน้ำ ไม่ได้เจตนานะคะ อย่าด่าแม่นะ อย่าด่าแม่ อย่าด่ามานะ มันอมน้ำอีหลีพี่น้องค่ะ อมน้ำมันก็ แตก อยู่ในป่าก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ เก็บต่อเลยจ้า ขาเหลืองๆนี่ บุเด้อค่ะบุเด้อ โอ้ตายนั่นเห็ดพวกเขาคุ มันบ่แม่นกระตาพี่น้องเอากระต่ายพ่อใหญ่ไปเท เก็บต่อเลยจ้า สาวเอาสาวเอาจ้าพี่น้องฝนก็สิมา ดีนะ พ่อใหญ่เรารถคันใหญ่มา เอารถนอนคันใหญ่มามีหมองหลบ ฝนตกก็สิได้แล่นขึ้นรถแล้วเด้ โอ้ยพี่น้องข้อยอยากให้พระเจ้าเห็นหมองนี้แหละเดี๋ยว ข้อยเอาไปเป็นหน้าหน้ากัน มันดอกใหญ่ไปเป็นหน้าหน้าได้เด้ ลืมเบิ่งกล้องอีกแล้ว เอ้ยอมน้ำดอก เออนั่นได้แต่ดอก จุ่มนี่ เออเสียงลม ฟ้าวจกฟ้าวจก ฝนจะมา โอ้ย นี่ โอ้ตายนั่นเห็ดพวกเขา เก็บต่อเลยจ้า สาวเอาสาวเอาจ้าพี่น้องฝนก็สิมา ดีนะ พ่อใหญ่เรารถคันใหญ่มา เอารถนอนคันใหญ่มามีหมองหลบ ฝนตกก็สิได้แล่นขึ้นรถแล้วเด้ โอ้ยพี่น้องข้อยอยากให้พวกเจ้าเห็นหมองนี้แหละเดี๋ยว ข้อยเอาไปเป็นหน้าหน้ากัน มันดอกใหญ่ไปเป็นหน้าหน้าได้เด้ ลืมเบิ่งกล้องอีกแล้ว เอ้ยอมน้ำดอก เออนั่นได้แต่ดอก นี่ จุ่มนี่ เออเสียงลม ฟ้าวจกฟ้าวจก ฝนจะมา โอ้ย นี่ นี่ค่ะ เสร็จละ นี่ดอกเห็ด หอยคนมาเฮ็ดเอเล่อยู่ เขาเจ้าก็สิหาดอกใหญ่ละ เพิ่นก็จงดอกน้อยไว้เฮาก็ เอาดอกน้อยที่มันใหญ่นำก้นเพิ่นนี่แหละบัดนี้ นี่ค่ะ โอ้ยได้บ่เนาะดอกนี่ จะมาเฮ็ด เอเล่จังซี้ อืม ไม่ไปเยอะเกิน เวียนหัวเพิ่นว่า เพิ่งปวดขานำ ไปงวดเดียวไปดูเข็ดเลยเพิ่นว่า โอ้ยจักแม่นหยังเนาะ ขึ้นมานำเนาะ สุกอันขอนไม้เอาเข้าไปตำกล้องเจ้าของเนาะ คักกี่ดอกคอยก็ได้ เอ้ยอยู่ใต้ห่มไม้เดียวกัน อันว่าหันเลี้ยงไอ้ไฮอันนี้ใช่ไหม เป็นสีนี้นอ ก็ดูหมดมาอันนี้ก็ดูคือเป็นงามๆมาหนึ่ง คือเป็นเหลียงอ้ายไฮปะหนึ่ง มันเป็นอย่างไร ได้แต่ขาก็เอาเหลียงปะนี่ มาเอาถุงน้ำเฮาไปเท อย่าหาตัวพูสอ่ะ ทุกคนเห็นนะซ้ำไหมมา ไปอีกรอบสองรอบพี่น้องเอ้ยเทรอบสองละ โอ้ยสะอ่อนเห็ดพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆถือกฝนเท่าไรหังใหญ่ได้ป่ะนี่ เถิงใหญ่เถิงอมน้ำเอาเข้าไป ได้ป่ะนี่โอ้ยอมน้ำคักแล้ว เกินว่ามึงนี่ นี่ค่ะ เป็นปุ้มเป็นโงนเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย สองตากับปวดแขนละข้างถือกล้องนี่ นี่ เออ มันจะเกินบ่ายสามบ่นางเอ้ย ปกตินี่บ่ถึงบ่ายสามนะขณะอากาศแบบนี้ เฮานี่แม่นก็กรมอุตุพุ่นนี่เฮา แล้วว่าย่างไปบ่เป็นน่ะสิเหยียบแต่เห็ดแล้วว่า
เจ้าเห็นบ่เพิ่นได้มาหน่อยๆมาสมเจ้า <laughs> ถ้าจะไปย่างเลาะเห็ดนะ จังว่าโอ๊ยนางเก็บเป็นหยังสิไปย่างเลาะหาหยังมาสนองมันบ่ได้เห็ด
เอาได้เต็มตาใหญ่เลยได้ของขอนกระคุติ
จ้ะ หนูก็เกือบเต็มเกือบนั่นแหละเต็มอยู่นั่นกระตาน่ะเนาะเอากับคุมาให้ มันหนักคนมันหนักมากเนาะ
มันหนักน้ำมันอมน้ำ หนักน้ำบ่พอ หนักเห็ดในกระตาอีกบานี่เทิงข้างนึงมันมันถือกล้องโอ้ย เข้าใจเด้อพี่น้องขาเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย หนักเทิงหักเห็ดเทิงหาหนักตา ตาเห็ดโอ้ยเว้าก็เว้าผิด เทิงหนักเห็ดเทิงหนักขากล้อง เว้าผิดเว้าเทือก ขอสิหาซื้อเข็มขัด มาใส่กล้องอยู่ มาทางนี้ป่ะเนี่ย พูดนะ ทางนี้ก็เลย บ่เห็นดอกเห็ดน้ำกันกะยะว่าเด้อพี่น้องค่ะ ขอพักแขนจักบาทเด้อ ยมเอา โอ้ย โอ้ตาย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 ค่อยตาย น้องเปิ้ลก็เปิดช่องแล้วเด้อพี่น้องค่ะฝากช่องหลานในเด้อ ถ้าเกิดว่า เอ่อย้ำเอาเห็ดเมียบ้านก็สิแม่น้องเปิ้ลเป็นคนส่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิสะดวกกับพี่น้องถ้าพี่น้องไปกดติดตามหลานไว้ ย้ำมันน่ะ นางสิเขียนส่งเขียนหยังกะ ก็ได้เขียนผ่านนางเลยบ่ต้องผ่านยายตาค่ะ เอ้ยสะออนเห็ด เอาไหนบ่นี่ สุกไปทางพุ่นก็จะไปตำก่อนนั่น แกบุญหลายสายยาวเด้หั่นเอาเห็ดไปทิ่มไว้บ้านให้นาง ได้ส่งให้พี่ให้น้องกินเนาะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้หลานได้เด้อค่ะเด้อ เออยายตาพาวินละสิได้เปลี่ยน สิได้เปลี่ยนซื้อช่องละ คลิปใดก็พาจกเห็ดวินงองงองอยู่ วินนำกล้องทรายเด้ คานเนาะ ไปปีนภูแล้วบ้านี้ เสียงพ่อใหญ่ติ ว่ามันเสียงควายหัว ฝรั่งกะโอกคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ดสิเต็มอีกแล้วจ้า ข่อยยังไหนสิไปได้ซุ้มพูดมึงได้มีแต่ดอกนี่ไงเดี๋ยว เอาไปทีละมุม เอาไปทีละมุม เอาทางนอกก่อน เอาข้างนอกก่อนเอาข้างนอกก่อน แต่จังตุ้มตุ้มเข้าไปทางใน นี่ค่ะ เหลียงอายไฮ ถูกใจว่าหัวหล่อน อย่าซุ่มเฮาจงไว้น้อยๆแน่ๆ เมื่อรุ่นเฮามาก็ได้มาเก็บคือเก่าค่ะบ่เป็นหยังที่เฮาข้ามน้อยๆ อันนี้ก็กลับมาเก็บอยู่หม้องเก่าก็บ่ได้ เสียหายไปไสเนาะค่ะเนาะ นอกจากจะมีคนมาเก็บก่อนเฮาจังบ่ได้เก็บ โอ้ย โอ้ตายเห็ดข่อยเหี่ยกะตะ เอ้ยเนาะ โอ้เห็ดก็เลยเนาะ ลืมกะ หนักเด้บัดนี้พี่น้องค่ะเห็ดอมน้ำนี่หนักหนักสิได้ให้ พ่อใหญ่เอาไปเทละหนักเลยค่ะ โอ้ตาย